สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ลุ้นอีกล็อต สองร้อยสามสิบสี่ คนไทยต่างแดนบินถึงประเทศแล้ว พบมีไข้สูง ห้า ราย วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สนามบินสุวรรณภูมิ พลเอกปริพัฒน์ พลาสิน รองเสนาธิการทหาร พร้อมด้วยนายกิติพงศ์กิติขจร รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สายปฏิบัติการหนึ่ง เจ้าหน้าที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม กรมควบคุมโรคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการรับคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เดินทางกลับประเทศไทยแล้ววันนี้ สาม เที่ยวบินคือ หนึ่ง จากประเทศคาซัคสถาน เครื่องลงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จำนวน ห้าสิบห้า คน ตรวจไม่พบมีไข้ ส่งเข้ากักตัวที่โรงแรมบางกอกพาเลส สอง จากประเทศเนเธอร์แลนด์ เครื่องลงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาที จำนวน ห้าสิบ คน พบมีไข้สูง สอง คน เอ เอส คิว หนึ่ง คน ที่เหลือ สี่สิบเจ็ด คนส่งเข้ากักตัวที่โรงแรม ณ จังหวัดสมุทรปราการ สาม จากดูไบ เครื่องลงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน พบมีไข้ สาม คน ที่เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน ส่งเข้ากักตัวที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ กรุงเทพมหานคร รวมคนไทยที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศวันนี้ มีทั้งหมด สองร้อยสามสิบสี่ คน มีไข้สูง ห้า คน ขอให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ